โอ้โห ตัวอ่อน ไม่มีช่องว่างเลยนะครับ ตรงขอบๆ เอาทิ้งก่อน เพราะไม่มีตัวอ่อนนะครับ โอ้โห ติดกระดาษขาว ไม่มีช่องว่างเลยทุกคน โอ้โห แผ่นเดียว 2 กิโลเลยครับเนี่ย ใหญ่มาก ต่อรังนี้สมบูรณ์มากนะครับทุกคน สุดๆ เลยครับ โอ้โห ทุกคนดูครับ เต็มถาด สวยทุกแผ่น สวยแบบไม่มีคำบรรยาย ทั้งใหญ่ทั้งสวย ปกติจะใช้เชือกนะครับ รังใหญ่แบบนี้ แต่ว่าต่อรังนี้ แผ่นตัวอ่อนติดกันแน่นเปี้ยเลยทุกคน เชือกไม่สามารถเข้าตรงช่องตรงนี้ได้นะครับ ทั้งใหญ่ทั้งสวย ต่อรังนี้ โอ้โห ได้แล้วทุกคน วู้ สุดๆ เมื่อกี้ติดเกินนะครับ ไม่สามารถใช้เชือกได้ น่าจะได้ครับตรงนี้ ได้ไหมเนาะ ได้ครับ ได้ ดึงเลยทุกคน จึ๊บ ไม่ต้องดึงจนตลดกันนะครับ เดี๋ยวเจอตัวของนางพญาเข้า ได้แล้ว สวยๆ เช่นเคย เจอตัวนางพญาไหม ไม่มีนะครับทุกคน แผ่นต่อไป ลุย ดึง ดึง ดึงเข้าไป ดึงเข้าไป เรียบร้อย โอ้โห สวย สวยมากครับ แผ่นต่อไป ตัวอ่อนเริ่มบางแล้ว ข้างล่าง ข้างบน ดึง ได้หรือยังเอ่ย โอเค ได้แล้ว ก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับ แผ่นนี้ แผ่นนี้ก็เอา ไม่ได้แล้วครับ ใช้มีดเลย เชือกต่อ ได้ไหมเนาะ ดึง ได้ ตรงกลางหลุดพอดี ไม่มีตัวอ่อน นี่ครับ หมดแล้วทุกคน